เนาะสามเนาะโควิดอ่ะตั้งแต่โควิด
ใช่
นานนาน
เอาไปนะ
พี่โป๊ปเก็บตัวเหรอ
ไม่หรอกมันก็ไม่ได้มีงานไงก็เลยแบบว่า
เอาจริงๆลืมประเด็นที่จะถามพี่โป๊ปไปแล้วเพราะว่านานจัด
อ่ะ เอาประเด็น
อ๋อครับ
พี่โป๊ปค่ะไปไหนบ้างคะพี่โป๊ปค่ะหายหน้าหายตาไปไหนบ้างคะไม่ได้เจอนานเลย
เอาโย ไม่เจอหน้านักข่าวกันหลายปี
ไม่ ไม่ได้หายไปไหนเลยครับก็ก็อยู่บ้านก็ทำอะไรงานอดิเรกของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม อ่า
ก็ใช้ชีวิตปกติครับ
คือเราตั้งใจว่าจะแบบ แบบไม่ออกอีเวนต์หรือยังไงพี่โป๊ป
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอช่วงโควิด แล้วพอพ้นโควิดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีงานอะไรมากมายอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีติดต่อเข้ามาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าบางทีงานก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเราแค่นั้นเราก็เลยไม่ได้รับแค่นั้น
อืม อืม
งานอดิเรกที่พี่โป๊ปว่าคืออะไรบ้างที่พี่โป๊ปทำแบบประจำประจำอะค่ะพี่โป๊ป
เอ่อผมก็จะ ออกกำลังกายแล้วก็
อ่า
เอ่อสร้าง เอ่อดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับสร้าง เอ่อส่วนตัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต่อเติมบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็มีแบบ เนี่ยอย่างพรหมลิขิตก็เพิ่งปิดไปก็ถ่ายพรหมลิขิตตลอดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มันก็เลย หลังจากที่ปิดกล้องไปก็ก็เลยอยู่บ้านพัก ไปเที่ยวบ้างอยู่กับครอบครัวบ้างแล้วก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นฟิตเนสก็คือให้เวลากับตัวเองอยู่แบบสงบสงบอะไรเงี้ย <laughs> อะไรนะครับ
ถือว่าพักผ่อนไหมคะพี่โป๊ป ถือว่าพักผ่อนไหมอะ
ถือว่าพักผ่อนมาก
ไม่พักผ่อน
ใช่
ชาร์จแบต
ใช่ไม่
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตใช่ครับ
แต่เราก็ทำงานหนักเหมือนกันนะเพราะว่าละครเรื่องนี้คือหนักหน่วงสำหรับเราเหมือนกันในการถ่ายทำ
เออหนักมากเอาจริงๆเหนื่อยแล้วก็ ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็ผมว่าเรื่องเนี้ยหนักสุดในในในการทำงานเพราะว่า เหนื่อยทั้งด้านของร่างกายแล้วก็ในในด้านของความคิด
อืม
เพราะตัวละครมันเยอะแล้วก็ แล้วทำงานยากคือเวลาถ่ายแต่ละทีนี่ ถ่ายแล้วถ่ายอีกอ่ะมันนานมันเยอะเวลาเวลาหยุดก็เลยรู้สึกสบายแบบว่าได้พักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า คืองานมันต้องละเอียดขนาดนั้นเลยพี่ป๊อปมันต้องถ่ายซ้ำถ่ายหรือว่าเกิด
ใช่ต้องละเอียดไม่งั้นไม่งั้นแฝดออกมามันจะไม่ไม่เนียนนะครับอือฮึมันจะไม่มีความเป็นตัวละคร
อืม
ตัว
อ่า
อย่าง
เล่น
พี่เล่น
พี่โป๊ป
เป็นสามตัว
เล่นเป็นสาม
ตัว
ใช่ก็เล่น
ตัว
ก็แฝด
เล่นเป็นพี่หมื่นในภาคแรกแล้วก็เป็นลูกลูกฤทธิ์กับเรืองอีกสองคนใช่ครับ
อ๋อ มันก็เล่นคาแรคเตอร์สามสาม
character ก็ต้องมีสาม character ไปเลย
จ้ะ
สาม character ใช่แต่ใกล้เคียง มันยากตรงที่ว่าเอ่อ character มันใกล้เคียงกันในในสามตัวก็คือ อย่างแฝด บางบางประเภทก็จะร้ายคนหนึ่งดีคนหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือ
อ่าอ่า
พ่อลูกอีกสองคนคือก็เป็นคนดีทั้งทั้งหมดแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งจะทำยังไงให้ต่างต่างไปในในความ
อืม
ในความต่างนิดๆของสามตัวเนี่ยครับ
ต้องโทนเสียงด้วยไหมครับพี่โป๊ป
โทนเสียงก็เปลี่ยนอยู่แล้วฮะ
อ่า
โทนเสียงก็เปลี่ยน เอ่อระบบความคิดหรือแม้แต่ สมาธิในการเข้าฉากก็ไม่เหมือนกัน
มีสับสนบ้างไหมพี่ป๊อปตอนเล่นจริงๆแล้ว
เออแต่พอเวลาเล่นจริงไม่ไม่สับสนมากนะแต่แค่ว่า
อืม
ไอตัวเราอะชอบไม่ชอบอะมีคือไม่อยาก
อ่า
ไม่ชอบตัวเนี้ยคือมันอินกับตัวเนี้ยอันเนี้ยมี
อ่าอ่ามี
แต่ว่าไม่สับสนไม่สับสนว่าเป็นตัวนี้เล่นยังไงเป็นตอนนั้นเล่นไงไม่มีอันนี้คือ
อิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำงาน
อินเอายากไหมตัวละอินเอาตัวละครแต่ละตัวยากไหมกว่าจะ
อะไรนะครับ ไม่ยากไม่ยากแต่แต่มีแค่ความเนี้ยความว่าไม่ชอบอ่ะไม่อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นตัวเนี้ยมันเหมือนเราอินกับตัวนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอมาเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วมันเหมือนแบบมันแบบไม่สนุกเอออย่างเงี้ยไม่สนุกดีกว่ามัน
ไม่เอาจริงเหรอ อ่า อ่า อ่า
แล้วเราเราจะต้องจัดการ
ไม่สนุกแต่แต่แต่ก็ต้องเล่นก็จัดการจัดการด้วยการมีสมาธิมากมากมากสมาธิสำคัญในการทำงานก็ก็พอมีสมาธิปุ๊บไอ้ความชอบไม่ชอบมันก็มันก็ตัดไปได้อย่างเงี้ยมันก็เข้าไปในในในฉากนั้นได้โดยแบบก็เป็นตัวละครตัวนั้นแต่ว่าก่อนที่จะเข้าหรือว่าเวลาอ่านบทเตรียมที่จะไปทำงานอะ
จัดการยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่ชอบเออแบบว่า
มันยากถึงขั้นที่โป๊ปไม่อยากเล่นแฝดเลยใช่
มีนะมีครับ
เออ
ไหมคะพี่
ยากไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่เล่นอีกเลยนี่
ไม่ได้กันหรอ
ใช่ไม่เล่นอีกแล้ว
นี่นี่ภาวนาตัวขนาดนั้นเลยเหรอโป๊ไม่เล่นเลยแล้ว
ใช่ไม่เล่นอีกแล้วบอกเลยไม่เล่นแฝดอีกแล้ว
เราได้ปรึกษาเบลไหมคะเพราะว่าเบลก็เล่นสองตัวมาก่อนสามตัวเลย
เออแล้วไม่ได้ไปคุยกันบ้าง
เบลเคยเล่นสามตัวเหรอ
เคยเล่นสองตัวกับสองตัว
ก็เกสุรางกาลเกตแล้วก็ย้อนยุคไป
อ๋อเขา อ๋อเขาไม่ได้ปรึกษานะเพราะว่าผมว่าการทำงานก็คือมันเหมือนเราเป็นศิลปินน่ะเราก็ทางใครทางมันอะไรเงี้ยเราเข้าใจในการทำงานแบบนี้เราก็ผมจะไม่ค่อยปรึกษานักแสดงเท่าไหร่แต่แค่ว่าถ้าถ้าทำงานร่วมกันแล้วก็คือแค่โต้ตอบกับเขาด้วยความแบบจริงใจก็แค่นั้นประมาณนั้นเออ
อืม อินในบท ของตัวละครตัวนั้นไป
แต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้คือแฝดเรื่องสุดท้ายแล้ว
ใช่
เรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายแน่นอนครับผม
ไม่เอา
อ่า
ไม่ไม่ต้องติดต่อแล้ว
ไม่ถ้าเกิดว่าออกมาดีแล้วทุกคนอยากเห็นโป๊ป
แต่สองก็ไม่เล่น
ถ้าเกิดคุณอยากเห็นโป๊ปเล่นแฝดอีกอะไรเงี้ย
<laughs> จริง ก็ไม่ก็ก็ดูย้อนหลังดู
อ่า
เอาแล้วกัน
เพราะอย่างบางคนเขาบอกว่าเล่นแฝดจะจะท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เล่นแบบเล่นแล้ว
พี่โป๊ปไหมคะ
แล้ว
เล่นแล้ว
เล่นแล้วใช่
แหละเออแล้วได้ดูแล้ว
เล่นท้าทายแล้ว
เล่นท้าทายแล้วเดี๋ยวดูเอาแล้วกันว่าได้ผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ย
พี่โป๊ปแต่หลังจากนี้
อ่า
ก็ให้คนดูตัดสิน
ก็เตรียมพร้อมรับงานรัวๆเลยใช่ไหมหลังจากเนี้ยกระแสมันต้องมาแน่
เออกระแสต้องมาแน่นอน
ไม่อะผมไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้เชื่อว่าข้างหน้ามันจะต้องเป็นอย่างอย่างจะดังหรือจะประสบความสำเร็จหรือจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยผมก็ทำแค่ปัจจุบันไป
อ่า
อืม
แต่วันนั้นตอนที่บุพเพมีมีชื่อเสียงมากในในตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเกินเกินคาดอะไรเงี้ยครับ
แฟนแฟนคลับยังคงเหนียวแน่นแล้วก็ตามมาตลอดพี่โป๊ปขายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะที่เขายังรักพี่โป๊ปอยู่เสมอ
แต่ เออแฟนคลับเรายังเหนียวแน่น เออ เออ
ก็ผมก็ต้องขอบคุณเขาแหละครับ
อืม
แต่ก็แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่ก็
อืม
ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นความแบบคิดถึงกันมากกว่าที่แบบไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากเห็นเราอยากเห็นงานเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็
พี่โป๊ปสื่อสารกับแฟนๆยังไงคะในช่วงที่เราอาจจะไม่ได้ออกหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ได้สื่อสารเลยครับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สื่อสารจริงๆไม่ได้สื่อสาร
แล้วแล้วเขา
ได้ดูได้ดูนี่เยอะได้ดู
ไอจีก็ไม่อัพ
โอเคครับ
แล้วแล้วแล้วแบบว่าเนี่ยเขาเรียกร้องไหมคะอยากให้อัปเดต
เออเออในในโซเชียลอะไรเงี้ย
อ๋อก็ ก็ได้ยินข่าวมาตลอดแหละครับ
อ่า
ๆแต่ก็
แต่เราแต่เราก็เราก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละครับ
อ่า
ก็ก็ก็พยายามแบบเวลาที่เจอเขาหรือว่าเวลาที่เราไปเจอตามงานหรือตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็ ให้ให้ความรู้สึกดีๆกับเขาได้มากที่สุดแต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเวลาที่เราอยู่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้เราก็เป็นตัวของเราเองเราก็อยู่ในที่ของเราอะไรเงี้ยไม่ได้
TikTok มา TikTok มาอะไรมาให้โป๊ปเล่น TikTok ไหมคะ
ไม่ได้เล่น TikTok ครับไม่เล่น TikTok เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ เออ
ก็ได้นะขอล้อเล่นนะไม่อ่ะไม่ไม่เล่น
ไม่ได้ไม่เล่นโซเชียลเลย
โซเชียลเล่นไหมคะ นานๆอัพ
นานๆอัปเดตไอจีทีหนึ่ง
ใช่ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เออ
ก็นานๆทีที่จะอัปเดต
คือพี่ไม่เล่นโซเชียลเลยหรือว่าอาจจะมี
มี
เล่นบ้างก็เล่นเล่น
account ลับ
ไอ จี ครับกับ
อ่า
Facebook
อืม
ของผมใช่
ได้อ่าน direct message บ้างไหมฝากแฟนคลับเรียกร้องมาเออ
เอออยากเห็น
อืม
อยาก
อยากให้พี่
ก็
เห็นอยาก
โป๊ปอัพ
ก็มีอ่านบ้างครับก็มีเข้าไปบ้างก็บางทีก็อ่านไม่ครบหรอกมันเยอะครับอืม
อ่าอ่า
แต่หลังจากนี้ก็จะได้เห็นพี่โป๊ปบ่อยขึ้น
อย่าง
บ่อยขึ้น
แล้วเนาะ
เออได้ขึ้น
ออนแล้ว
เออ
สัญญาหน่อย
บอกว่าไหมคะ
เออออกออกหน้า
ใช่สัญญาจะอัพรูป
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าจริงๆระหว่างการทำงานก็มีคนติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่า
อืม
ถ้างานมันมันไม่ตรงกับกับกับความที่เราทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้รับอย่างเงี้ยก็ตอบไม่ได้ครับก็แล้วแต่
กับ อ่า อืม ก็แสดงว่า ถ้าต้องดูว่างานมันตรงกับบุคลิกด้วยเปล่า
ใช่ก็คือถ้างานเหมาะสมกับเราเราก็รับหมดแหละครับครับอืม
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ป๊อปพี่ป๊อปแป๊บถ่ายรูปก่อนพี่ป๊อปอย่าเพิ่งไปก่อน
เร็วๆ
แป๊บเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โป๊ปกล้องนี้ด้วยค่ะ
อ้าวอ่าฝั่งนี้ค่ะพี่ป๊อปมาฝั่งนี้ค่ะ
พี่โป๊ปขวาค่ะพี่โป๊ป
พี่โป๊ปมากี่เบอร์
อ่าพี่ป๊อปฝั่งนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
พี่โป๊ปขอกล้องนี้ต่อนะ
ยิ้มมาดูแล้วครับพี่ป๊อปค่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
ได้แล้ว
พี่โป๊ป
พี่ยิ้มพี่ยิ้มได้แนว
พี่โป๊ปกล้องนี้นะคะอีกอีกรูปหนึ่งนะคะพี่
ได้ได้ได้ แนวนอนเหรอ อ๋อได้ได้แนวตั้ง
พี่โป๊ปกล้องนี้อีกทีค่ะพี่โป๊ปพี่โป๊ป